สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอ่านแพทเทิร์นกันนะคะ เพราะว่าแพทเทิร์นบาง บางอย่างที่ได้มามันก็จะ ไม่เหมือนกันนะคะ แต่ความหมายก็คืออันเดียวกัน เอ็ม อาร์ ก็คือ Magic Ring นะคะ หรือว่าก้นหอย หก เอส ซี นะคะ หก เอส ซี ก็คือ หก Single Crochet ก็คือ หก เอ็กซ์ นั่นเองนะคะ เราก็จะถักก้นหอยแล้วก็ถัก หก เอ็กซ์ ลงไป เราก็จะได้มาแล้วครบ หก ครั้ง เสร็จแล้วเราก็จะดึง ไหมเส้น หนึ่งให้มัน เป็นก้นหอยมันเป็นวงกลมนะคะ ส่วน แถวที่สองนะคะ จะเป็น หก ไอ เอ็น ซี นะคะ หก ไอ เอ็น ซี ก็คือ หก วี ก็คือถัก X ในหลักเดียว สอง ครั้งนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น V ครั้งที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ V ครั้งที่สอง V ครั้งที่สาม จนรอบชิ้นงานจะได้ หก วี ด้วยกันนะคะ เราก็เลยเรียกว่า หก วี ซึ่งเมื่อครบ หก วี แล้วเนี่ย เราจะได้ สิบสอง ห่วง สิบสอง หลักนะคะ ส่วนแถวที่สาม นะคะ จะเป็น หนึ่ง เอส ซี หนึ่ง ไอ เอ็น ซี ก็คือ ถัก X V หนึ่ง X นะคะ แล้วก็ V หนึ่ง V นะคะ V หนึ่งครั้ง นะคะ แล้วก็ ถัก X แล้วก็ถัก V จนรอบชิ้นงานเลยนะคะ เราก็จะถัก X V X V ไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนแถวที่ห้า แถวที่หก แถวที่เจ็ด จะเป็นเพิ่ม x จากหนึ่งเป็นสองเป็นสาม x แล้วก็ v สี่ เอ็กซ์ v แล้วก็ ห้า เอ็กซ์ v เราก็จะได้ชิ้นงานขยายแบบนี้เลยนะคะ เป็นการขยายชิ้นงาน เสร็จแล้ว